สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานคุณธนนท์วุฒิเดชาสิงห์และรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาสิงห์ และสุดยอดผู้นำและผู้บริหารและนักธุรกิจบ้านพร้อมมิตรที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติณ วันนี้คือคุณภัคมลวรางพัฒน์ค่ะ และผู้ที่แนะนำให้ดิฉันได้รู้จักกับบริษัทพร้อมมิตรคือ คุณพี่เฉลี่ยภูลหลังค่ะ และสายงานของ น้องสนธิการสิริสลุง และคุณรัชกิจวรางพัฒน์ค่ะณโคกสลุงโมเดลอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแชร์ประสบการณ์กับปัญหาปัญหาสุขภาพของดิฉัน แล้วก็มีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ของบ้านพร้อมมิตรค่ะ อดีตดิฉัน เคยทำงานบริษัท มาแห่งหนึ่งมาทำงาน อยู่กับบริษัทมา แต่นี้ ตัวเองเนี่ยเกิดปัญหาเป็นริดสีดวง และเราจะมาเล่าให้ฟังว่า เกิดจากอะไร ตอนนี้ที่เกิดจากเพราะว่าเราทำงานอยู่ลายผลิต เราทำงาน เราทำงานอยู่ลายผลิต เราอยากได้ยอด เราก็ยอมแบบ อดน้ำ ไม่ยอมออกไปทะ ไม่ ไม่ไปดื่มน้ำ แล้วก็เวลาเราปวดอุจจาระ เราก็ไม่ยอมไป เราก็ยอมอดตลอด คือว่ากลัวเสียเวลากลัวเสีย เสียงานเขา เราก็ยอม ยอมทำจนถึงเวลาที่เราพัก เราก็ เราก็ไปพัก แต่นี้ผลเสียเกิดขึ้น ตัวดิฉันเองเนี่ย เป็นริดสีดวง เวลาขอโทษนะคะ เวลาเราถ่ายออกมา มันจะมี ก้อนเนื้อออกมา เหมือนเขาบอกว่าเป็นลำ เป็นริดสีดวงภายในไม่ใช่ภายนอก เพราะว่าเขาบอกว่าภายนอกมันจะเป็นหน่อออกมาใช่ไหมคะ แต่ของตัวดิฉันเองเนี่ย มันเหมือน เป็นลำไส้ อยู่ภายใน เวลาเรามี เรามีอุจจาระออกมา เวลาเราถ่ายออกมาเนื้อก้อนนั้นมันก็จะมาตามด้วย เหมือนมีลมเบ่งมันก็ออกมา แต่นี้เวลาเรา ถ่ายเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาด เราก็ต้องดันคืน เดิม เราทำมาแบบเนี้ยระยะเวลา สิบสาม ปีเชื่อไหมคะ จนกว่าจนเป็นครั้งแรกลูกของดิฉันนะที่รู้เป็นครั้งแรกลูกได้สองเดือน ทำงานอยู่โรงฟักลูกได้สองเดือน เราก็เอ๊ะทำไมตัวเราทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไม ทำไมได้เป็นเนื้องอกออกมา เราก็คิดเสียใจว่าเออเราเป็นมะเร็งหรือเปล่าว่าอะไร แต่นี้พอดีเห็นน้องสนธิการกับป้าเฉลี่ย เขามาทำผลิตภัณฑ์ของ Prommit นี่แหละ เราก็ไม่เคยสนใจอะไรหรอก ไม่เคยสนใจเลย แต่นี้เขาก็ถามว่าจะไปทำงานด้วยกันไหม แล้วก็งานอะไรบริษัท Prommit เราก็คิดอยู่ในใจแบบนี้ จนเราก็คิดอยู่ในใจว่าตัวเราเนี่ยสุขภาพไม่แข็งแรง คือว่าเป็นริดสีดวง เราก็รู้รู้แก่ตาว่าเราเป็นริดสีดวง เราก็ถามป้าเฉลี่ยว่า ไหนมียาตัวไหนให้หนูทานมั่งเนี่ย เนี่ยหนูเป็นแบบเนี้ย ป้าเฉลี่ยเขาก็บอกว่า เอาเซซามีไปกินสิ อะไรไอเราก็คำว่าเซซามีมันเหมือนว่าเป็นภาษาเนาะ เราบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยรู้จัก เราก็เอ๊ะเซซามีอะไร ป้าเขาก็เลยเอามาให้ลองทาน เชื่อไหมคะดิฉันทานไปประมาณสิบวัน จากที่ว่ามีก้อนเนื้อออกมาจากทวาร มันหายไปค่ะ ตอนนี้เราก็คิดแล้วว่าเออเรามีปัญหาสุขภาพเราเป็นริดสีดวง เราทานเซซามีไปแล้ว ยุบอ่ะมีปัญหาต่ออีก เขาบอกว่าเมื่อกี้น้องต่องเขาบอกว่าเซซามีมันจะเป็นพวกระบบขับถ่ายใช่ไหมคะ แต่ตัวดิฉันเองไม่มีผลอะไรกับการขับถ่าย เป็นท้องผูกอีก แต่นี้ <coughs> แต่นี้เป็นท้องผูกอีก แล้วก็พอดีพี่พี่เฉลี่ย พี่พิสมัย พี่กำมะหยี่เขาผ่านงานมาก่อน น้องน้อยคืออยู่ที่หลัง เราก็บอกว่าพี่หนูท้องผูกเนี่ย หนูจะกินอะไร เขาก็บอกว่าเอา จี เอฟ ไปกินสิ อะไรอีกแล้ว จี เอฟ เราก็ไม่เข้าใจ แต่นี้ทุกท่านเชื่อไหมคะ เราทาน จี เอฟ ไป เขาบอกว่าพี่ก็แนะนำบอกว่าถ้าทาน ถ้าดื่มไปแล้ว เขาบอกว่าแปดชั่วโมงจะเห็นผล ทุกท่านเชื่อไหมคะ ดิฉันทานไปหนึ่งซอง ไม่เห็นผลอะไรสักอย่าง อ่ะ ตอนนี้พี่ พี่คนรองเขาบอกว่า อ้าวนี่ของพี่มีเอาไปสิ กินต่อเนื่องไปเลย เชื่อไหมคะ สามซองก็แล้ว ไม่เป็นผลสักอย่าง เชื่อไหม เพราะว่าเราก็คิด โอ้ เราก็เสียใจแล้วว่าทำไมเราทำไมถึงร่างกายเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่นี้พอปลายปีหกห้า พี่เขาก็ชวนเข้าบริษัท ดิฉันก็มากับพี่สาว แล้วก็มานั่งฟังด็อกเตอร์บรรยาย มานั่งฟังด็อกเตอร์บรรยาย เขาก็บอกว่า โอ้โหเราคิดอยู่ในใจแล้วว่าทำไมเราสามซองแล้วทำไมมันมันไม่ออกอะไรแบบเนี้ย <laughs> ทำไมมันไม่ออกเราก็คิดกูเป็นมะเร็งหรือเปล่าวะอะไรแล้วคิดงี้เราก็เราก็โอ้สงสัยสารมันเยอะเราก็เลยมาคิดตลกในตัวเองโอ้โหท้องไส้กูปันธนาคารเลยนะ <laughs> เราก็คิดว่าท้องไส้เราปันธนาคารเลยเราก็คิดเราก็ฟังด็อกเตอร์อธิบายแล้วว่าเออเราต้องไปกินแบบนี้แบบนี้นะเราก็ฟังคำบรรยายเราก็คิดในใจเราก็เสียใจแล้วแหละวันนั้นที่มาในบริษัทเราก็กลับไปบ้านเราก็นั่งรถเราก็คิดมากเลยว่าเพราะว่ารู้ไหมคะตัวดิฉันเองที่คิดมากเพราะว่าเราอยู่โรงฟักไข่มายี่สิบสามปีคำว่าโรงฟักไข่คือผลิตลูกไก่ออกมาคือว่าอยู่กับสารฟอร์มาลีนเพราะว่าสารฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมจะผสมกันเป็นสารฟอร์นิไฮด์ออกมาค่ะจะทำให้ลูกไก่เป็นสีเหลืองค่ะเพราะฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมนี่จะผสมกันออกมาจะเป็นสารฟอร์นิไฮด์นั่นคือและสุดยอดของสารพิษและนี่ตัวเองก็มากันหนักว่าท่านด็อกเตอร์บอกว่าโลหะหนักโลหะหนักใช่แต่นี่เราก็คิดว่าโอ้โหเรานี่สะสมมานานยี่สิบสามปีโอ้โหเราคิดในใจว่ากูนี่มะเร็งแล้วนะก็คิดในใจแต่ที่กลับไปเราก็เลยเอาตัวนี้เลยกินติดต่อกันตลอดจนจนหมดกล่องปัจจุบันนี้ดิฉันขับถ่ายปกติทุกอย่างอันนี้ผ่านไปสองเคสแล้วตัวดิฉันเองก็เออสุขภาพแข็งแรงอ่ะพอเคสที่สามประสบกับตัวเองอีกปวดฟันตัวเองก็หน้าเหมือนจานดาวเทียมอยู่แล้วปวดฟันหน้าแบบโยปากบิดตานี่ปิดเลยค่ะแล้วเราก็โอ๊ยจะทานอะไรป้าป้าเฉลี่ยเขาบอกว่ามึงก็เอาเซซามีไปขบสินะเราก็มันจะใช่ไหมเนาะคือว่าเราก็วิ่งวิ่งซื้อยายาชุดเนาะเราบ้านนอกคือเราร้านค้าเรามียาชุดขายเราก็โอ้ยมันปวดฟ้ากับดินมันชนกันเลยมันปวดมากอ่ะฟังคำพี่เขาบอกเราก็เลยเอาเซซามีทุกท่านเชื่อไหมคะจากที่ปวดคืนนึงที่ว่าปวดจนหน้าบวมเนี่ยขบเซซามีไปสองเม็ดซ้อนเลยจากที่ปวดตึ๊บตึ๊บตึ๊บหยุดเลยค่ะหายปวดเลยค่ะทีนี้พอหายปวดแล้วเราก็ยังไม่มั่นใจเราก็ไปโรงพยาบาลเนาะเราก็เขาก็เห็นพอเปิดแมสออกมาหมอตกใจเราหน้าใหญ่อยู่แล้วเขาก็โอ้โหเขาก็เขาก็เอ้าป้าโอ้โหทำไมอะไรขนาดนี้เนี่ยทำไมทนได้ไอเราก็คิดในใจเฮ้ยกูมีพร้อมมิตรเคียงข้าง เราพร้อมมิตรเคียงข้าง เราก็คิดว่าเอ้ยเรามียาดีเราก็เลยบอกว่าบอกลูกๆหลานๆแถวบ้านเลยว่าเอ้ยหนูท่านไหนปวดฟันนี่เอานี่มาเอาของยา เราก็คือบอกต่อเลยเรามั่นใจแล้วเราเจอกับตัวเองไง อันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านประธานและรองประธานที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีและตอบโจทย์กินดีเห็นผลเร็ว คือเราโฆษณาให้ทุกอย่างคือว่าเราเราเห็นประสบกับตัวเองค่ะ เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจและดิฉันก็จะก้าว ต่อไปอย่างมั่นคงและจะพัฒนาสู่ความสำเร็จไปกับบริษัทพร้อมมิตรค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่เฉลานะครับ สำเร็จแน่นอนนะครับในอนาคต